อุ้ยอุ้ยอะไรวะเนี่ย มันใช่เหรอ อุ้ย แต่มันก็แค่ไม่กี่วินาทีป่ะ
ซึ่งถ้าให้นุ่นเปรียบเทียบ Disneyland ที่เซี่ยงไฮ้กับ Disneyland ฮ่องกงนะคะ ที่ Disneyland เซี่ยงไฮ้มันจะมีเครื่องเยอะกว่านิดนึง เลิศมากทุกคน
หลังแบบห้าสามสองหนึ่ง
จาช่างฮาวสวัสดีทุกคนนะคะ คลิปนี้นุ่นมาพาทุกคนเตรียมตัวไปเที่ยว Disneyland เซี่ยงไฮ้ คลิปนี้ก็จะทำให้ทุกคนประหยัดเวลาที่ Disneyland มากขึ้น เพราะว่านุ่นจะแนะนำ trick เด็ดๆ แล้วก็สถานที่กินข้าวที่แบบไม่ใช่อยู่ใน Disneyland ด้วย อย่างแรกแนะนำโหลดแอป Disneyland เซี่ยงไฮ้ก่อนนะคะ ที่เราโหลดอ่ะมันจะเป็นแบบเหมือนภาษาจีนทุกคนก็โหลดอันนั้นไปนั่นแหละ ไม่ต้องกลัวนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะเป็นภาษาอังกฤษเอง เราสามารถมาดูราคาตั๋วต่างๆ ตรงนี้ได้เลยนะคะ มันก็จะมีให้เลือกหลายแพ็กเกจ แต่ว่าถ้าเรามาแบบวันเดียวแบบธรรมดาอย่างเงี้ยก็ประมาณ ห้าร้อยสามสิบเก้า หยวนนะคะ ถ้าเป็น สอง วันอ่ะมันก็จะมีให้เลือกเป็น เก้าร้อยเจ็ดสิบ หยวนเนี่ยแหละ ประมาณนี้ แต่ว่าของนุ่นอะมากับทัวร์เขาก็จะซื้อตั๋วให้เรียบร้อยก่อนแล้วนะคะ แล้วมันก็จะมีแบบแพ็กเกจอื่นๆน่ะทุกคนอย่างเช่นแบบว่าถ้าใครมีลูกนะคะ ก็สามารถมาเช่าพวกที่รถเข็นหรือว่าใครแบบว่ามีคนผู้สูงอายุนะคะ ก็สามารถมาเช่าได้ตรงนี้เหมือนกัน อีกอย่างหนึ่งที่มันเลิศมากนะคะ ก็คือเราสามารถไปที่ map ได้ค่ะ map เนี่ยมันก็จะบอกแผนที่ใน Disneyland นะคะ แล้วมันก็จะเป็น feel แบบ Google Map เลย สมมุติว่าถ้าเราอ่ะอยู่ที่ Disneyland แล้วอย่างเงี้ย มันก็จะสามารถนำทางเราไปแบบว่าไปที่เครื่องเล่นได้ถูกต้องมากๆนะคะ แล้วก็จะมีเวลาบอกด้วยว่าเครื่องเนี้ยต้องรออีกกี่นาทีประมาณนี้ ก็คือทำให้การเดินทางของเรามันง่ายขึ้นนะคะ แต่ว่ามันก็ปวดเท้าเหมือนเดิมทุกคน อย่างเวลาที่เราจิ้มเข้าไปนะคะ มันก็จะแบบเหมือนมีคร่าวๆให้เราดูว่าอันเนี้ยที่เราจะไปอ่ะมันคืออะไรกันแน่นะคะ เราจะไปเล่นอะไรอะไรเงี้ย เราจะได้ไม่งงแล้วก็ไม่เข้าผิดอันนะคะ สมมุติว่าเราจะไปเล่นเครื่องเล่นเนี้ย เราก็กดเหมือนแบบให้มันนำทางไปเหมือน Google Map เลยทุกคน แต่ตอนนี้นุ่นอยู่ประเทศไทยนะคะ มันก็เลยไม่ได้สามารถนำทางได้ นุ่นก็ลองจิ้มเล่นๆดูเนี่ย คือเขาก็จะบอกทางแบบชัดเจนง่ายมากๆเลย ซึ่งเอาจริงๆเครื่องเล่นบางอย่างอย่างเช่น Toy Story อย่างเงี้ยมันก็คล้ายๆกับฮ่องกงทุกคนใครที่ไปฮ่องกงมาแล้วก็อาจจะข้ามก็ได้นะคะ เพราะว่าจะได้ไม่ไม่เสียเวลาแล้วเราก็ไปเครื่องที่มีแค่เซี่ยงไฮ้อย่างเช่นแบบ Tron หรือว่า Zootopia หรือว่า Pirate of the Caribbean อันเนี้ยไม่มีที่ไหนมีเลยนะคะ มีแค่ที่เซี่ยงไฮ้ เลิศมากทุกคนแนะนำว่าแบบห้ามพลาด ทีนี้เราลองมาจิ้มคำว่า play นะคะ เผื่อว่ามันจะได้ดูง่ายขึ้น อันเนี้ยเขาก็จะจัดว่าแบบอันไหนที่มันเป็นเครื่องเล่นบ้าง บางทีถ้าเราไปดูใน map อะมันก็อาจจะรวมๆกันทุกอย่าง มันจะทำให้เรางงนิดนึง แต่ถ้าเราแบบต้องการที่จะไปเครื่องเล่นหรือจะดูโชว์อะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะมีแยกไว้ให้แบบนี้เลยทุกคนมันก็ดูง่ายมากนะคะ แต่ส่วนตัวนุ่นก็คือเน้นเก็บเครื่องเล่นนะคะ เพราะว่านุ่นคิดว่าโชว์เนี่ยแบบเหมือนเราไม่ค่อยอินเท่าไหร่อะไรเงี้ยห้องกินข้าวอยู่ตรงไหน หรือว่าห้องช้อปปิ้งอะไรอย่างเงี้ยที่ช้อปปิ้งของแต่ละที่อยู่ตรงไหน หรืออะไรต่างๆเยอะแยะมาก มีทั้งแบบว่าที่ชาร์จ power bank ไอ้นี่ก็สำคัญเหมือนกันนะทุกคน มันล้ำอยู่นะเนี่ย อย่างเช่นแบบเออที่ชาร์จ power bank หรือว่าที่เช่าพวกรถเข็นอะไรอย่างเงี้ยอยู่ตรงไหน แต่ถ้าให้ดีนุ่นคิดว่าน่าจะพก power bank ไปเองก็ดีเหมือนกันทุกคน เพราะว่าบางทีเราอะแยกกับเพื่อนอะไรเงี้ยแล้วกว่าจะหากันจนเจอบางทีแบตจะหมดแล้วนะคะ มันก็ทำให้เรารู้สึกเสี่ยงอันตรายนิดนึง ต่อไปอันนี้คือ Highlight ทุกคนต้องฟังให้ดีเลยนะ ก็คือนอกจากที่มันจะมีนู่นนี่นั่นเนี่ย ทุกคนไปที่ Disney Town มันแบบมันอยู่ตรงทางออกนะคะ แล้วจะบอกว่ามันมีของกินเยอะมาก มันไม่ได้มีแค่ใน Disneyland เซี่ยงไฮ้อย่างเดียวนะคะ ทุกคนดูมันมีอิปุโดเกี๊ยวน้ำอะไรอย่างเงี้ยก็มีทุกคนเฮทีก็มีแล้วก็แบบมี shop ต่างๆนะเขาเรียกว่า Disney Town ก็สามารถลองไปดูได้ แต่ว่าถ้าใครที่ออกมาแล้วเนี่ยรบกวนเก็บตั๋วดีๆนะคะ ถ้าจะเข้าไปอีกรอบเนี่ย เพราะถ้าไม่มีตั๋วมันเข้าไม่ได้แล้วทุกคน ก็คือเราสามารถออกมากินข้าวได้แล้วเราก็สแกนตั๋วเข้าไปอีกรอบนึงได้ เพราะว่าตั๋วเราเนี่ยมันเป็น หนึ่ง วันนะคะ มันไม่ใช่แค่เข้าครั้งเดียว นอกจากค่าซื้อตั๋วแล้วเนี่ยนุ่นคิดว่าถ้าจะเอาแบบ safe safe นะคะ ก็ติดเงินไปคนละ หนึ่งพัน บาทประมาณนี้ หนึ่งพัน บาทนะทุกคน เพราะว่าข้าวข้างในนะคะ ถ้ากินใน Disneyland เนี่ยมันก็จานเล็กๆอะไรเงี้ยมันก็แพงอ่ะมันประมาณ ห้าร้อย บาทประมาณนี้นะคะ แต่ว่าคือถ้าเราจะมา Disney Town อ่ะมันก็ได้ทุกคนแต่ว่ามันก็เดินไกลไงนึกออกปะคือมันต้องเหมือนแบบออกมาทางออกนิดนึงอะไรเงี้ยแต่มันก็ไม่ได้ไกลถึงแบบขั้นมากนะคะ คือถ้าใครที่แบบว่าเล่นจนพออิ่มใจแล้วอย่างเงี้ยแล้วอยากมากินข้าวรอดูพลุอย่างเงี้ยก็ไปที่ Disney Town ก่อนได้แล้วค่อยกลับเข้าไปใน Disneyland อีกรอบนึงมันก็โอเคนะทุกซึ่งถ้าให้นุ่นเปรียบเทียบ Disneyland ที่เซี่ยงไฮ้กับ Disneyland ฮ่องกงนะคะ เอาจริงๆคือนุ่นเป็นคนที่ไม่ใช่สาวกนะคะ ออกตัวไว้ก่อนแต่ว่าคิดว่าที่เนี่ยมันก็มีเครื่องเล่นแบบที่ฮ่องกงไม่มีอะไรเงี้ยแล้วก็ส่วนใหญ่ที่ฮ่องกงมีที่นี่ก็เหมือนจะมีนะ อันนี้คือนุ่นก็ไม่ได้เล่นทุกเครื่องนะคะ แต่ว่ารู้สึกว่าที่ Disneyland เซี่ยงไฮ้มันจะมีเครื่องเยอะกว่านิดนึง แล้วทุกคนรู้ป่ะนุ่นอะมาตั้งแต่แบบ Disneyland เปิดตั้งแต่เช้านะคะ แต่ว่านุ่นอะเล่นไปได้แค่สี่เครื่องเองทั้งวันนะ คือนุ่นอะเลือกเล่นเครื่องที่ฮ่องกงไม่มีนะคะ แล้วเขาก็แบบว่าเหมือนแนะนำต่อๆกันมาอะไรเงี้ยว่าแบบ Tron แล้วก็ Zootopia กับ Pirate of the Caribbean อะมันต้องเล่นเลยนะ ก็คือนุ่นก็แค่รู้สึกว่าอยากเก็บแค่ประมาณสามอันอะแล้วก็ ที่เหลือนุ่นก็ปล่อยๆนะคะ เพราะว่ามันเหมือนคล้ายๆกับที่ไปฮ่องกงมา
เพราะเขาไม่ให้เอาแบบเหมือนไม้เซลฟี่อะไรอย่างงี้เข้าไปนะจ๊ะ
แต่ถ้าใครที่มากันเองอ่ะนุ่นก็แนะนำว่าอะไรที่เสี่ยงอ่ะก็ไม่ต้องเอาไปหรอกเพราะว่ามันจะทำให้เราเหมือนเป็นกังวลใจอะไรเงี้ยว่าแบบเออของเราจะเอาไว้ไหนแล้วมันจะหายหรือเปล่า แนะนำไปตัวเปล่าๆนะคะ เพราะว่าส่วนใหญ่เขาไม่ให้เข้าอยู่แล้วทุกคนพวกไม้เซลฟี่อะไรเงี้ยยิ่งไม่ได้เลย แล้วก็แนะนำว่าถ้าใครที่อยากประหยัดแบบไม่อยากเสียตังค่าเครื่องหัวอะไรพวกเนี้ย เราก็สามารถแบบแต่งชุดมาให้พร้อมสำหรับการหนาวอ่ะทุกคนนึกออกปะเพราะว่าถ้าเราเข้าไปแบบว่ามีความหนาวอ่ะเราต้องซื้อแน่นอนนะแล้วมันน่ารักมากด้วยไงแต่เราเคยซื้อจากฮ่องกงมาแล้วครั้งนึงแล้วมันเหมือนไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่แบบพวกแบบที่คาดผมอะไรเงี้ยเราก็เลยไม่ได้ซื้อแล้วนะคะเพราะว่าเดี๋ยวซื้อไปก็เอาไปวางไว้ที่บ้านเฉยๆ
เมื่อคืนนอนโรงแรมอะไรไม่รู้ มันมีอย่างหนึ่งที่แบบล้ำมากทุกคนก็คือฝักบัว ไม่เคยเจอฝักบัวแบบนี้มาก่อนอะคือน้ำมันจะแบบน้ำมันจะเล็กๆอะแล้วมันจะแบบเหมือนสปามากเลยอะมันนุ่มมากอะอยากจะซื้อฝักบัวกลับไปฝากแม่ที่บ้านเลยอะมันไม่ใช่แบบน้ำที่แบบว่าเส้นเล็กเกินไปหรือเส้นใหญ่เกินไปอะมันจะแบบเหมือนเป็นน้ำที่เป็นละอองอะเออแล้วเวลาอาบคือฟินมาก แล้วห้องก็คือใหญ่มาก
อีกหนึ่งอย่างที่ควรเอาไปเลยนะคะ ก็คือพวกถุงอุ่นมืออะไรเงี้ยหรือว่าที่แปะเสื้อที่มันอุ่นๆอ่ะทุกคนเพราะว่าด้วยความอากาศหนาวอ่ะถ้าตอนดึกอ่ะมันก็จะหนาวมากแบบหนาวแบบทรมานนิดนึงอ่ะคือถ้ามันมีถุงอุ่นมือหรืออะไรเงี้ยมันทำให้เราสามารถเดินไปได้แบบชิลๆนะคะ ซึ่งอะไรรู้ป่ะเราอ่ะซื้อมาแล้วแต่เราลืมเอามา ก็เศร้านิดนึง แต่ถ้ามีอ่ะคือมันจะฟินมากเพราะบรรยากาศดีแล้วก็มืออุ่น ใครที่สนใจนุ่นแปะลิงก์ไว้ให้ข้างใต้ description แล้วนะคะ ก็มีทั้งแบบที่อุ่นมือแล้วก็มีแบบแปะเสื้อข้างในอะไรเงี้ยให้มันแบบอุ่นตัว
โอเคทุกคน ตอนนี้เราเข้ามาใน Disneyland แล้ว ก็โดนยึดด้ามจับไอ้ ดี เจ ไอ Pocket สาม ไปนะคะ เพราะว่ามันเหมือนเป็นแบบเป็นไม้เซลฟี่นิดนึงอะไรเงี้ยเขาก็แบบยึดไปฝากพี่ทัวร์กลับไป ถ้าใครที่มาเองก็อย่าลืมเอาออกไปก่อน เข้ามาได้แล้ว แล้วก็พี่ทัวร์บอกว่าต้องถ่ายรูปบัตรที่เข้ามานะคะ เพราะว่าเผื่อเราออกไปอะไรเงี้ยเราก็จะสามารถเข้ามาอีกรอบนึงได้เลย ตอนนี้เรามารอรับวีลแชร์ก่อนนะคะ มีแม่เพชรมาด้วยก็เลยอ่าเช่าวีลแชร์ไปนะคะ รอเนี่ยเช่าวีลแชร์ แล้วก็มีแบบรถเข็นเด็กด้วย
Not be exchanged with others. Have a magical
เอาแล้วทุกคน ใหญ่ที่สุดในเอเชียนะคะ Disney Store อุ้ยน่ารักมาก อ๋อ โอ้ยสุดคิ้ว เท่าไหร่อ่ะ ลองดูราคาสิ ร้อยเก้าเก้าก็ประมาณหนึ่งพันบาทด้วย อุ้ยอันนี้อุ่นมาก เป็นทั้งหมวกแล้วก็ ไอ้นี่ แต่ถามว่าได้ใส่ไหมที่ไทยก็คือไม่แน่นอน น่ารักจริงจังมาก ตัวนี้น่ารักเลย ช้าง ช้างสีม่วง คนใครที่มาแล้วไม่ได้เตรียมตัวที่นี่มีครบทุกอย่าง ตั้งแต่ผ้าพันคอยันหมวกยันเสื้อคลุมอะไรหมดทุกอย่างเลย แต่ถ้าเตรียมตัวมาดีเราก็จะไม่เปลืองตังค์เยอะ ทุกคนดูหัวนี้มันน่ารักมาก ดูแก้มดิ นี้ไปถ่ายรูปที่ปราสาทมาเรียบร้อยแล้วก็เดี๋ยวเราจะไปหาเครื่องเล่นกันเลย เริ่มอยากจะไป Tron แล้วก็ไปซูโทเปียแต่ซูโทเปียมันจะอยู่แบบหลังๆสุดเลย เพราะมีการแสดงอะไรไม่รู้เยอะแยะตลอดเวลา มาเล่นเครื่อง Tron นะคะ อันที่หนึ่งโคตรเท่อะ โคตรเท่อะ
อุ้ย
อุ้ย
เนี่ย
อุ้ย อะไรวะเนี่ย
นน ก็อันนี้ที่นุ่นจะเล่นเนี่ย
มันใช่เหรอ ทำไมมันดูน่ากลัวจังวะ อุ้ยมันน่ากลัวจังวะ
มันเริ่มเสียวแล้วว่ะ โอ้ shit
ไม่คือเราไม่ได้คิดว่ามันจะเป็นแบบนี้ปะหรือเราไปเครื่องอื่นดีวะ
นน
เริ่มเริ่มจะป๊อตแล้ววะ
นนน่ะ
เริ่มจะป๊อตขึ้นมาแล้ววะ
หางานแล้วว่ะ
อุ้ย
หางานแล้วว่ะ
แต่มันก็แค่ไม่กี่วินาทีปะ
น่ากลัววะ
คือเราเดินมาถึงขนาดนี้แล้วเราก็ต้องไปแล้วแหละ โอ้ my god คอต้องแหบแน่ๆ
กูจะไม่กรีดเลยแม้แต่ทีเดียว
อย่ามา รอจนง่อมกับเครื่องแรกก็ปาไปแล้วสี่สิบนาที แต่ตอนนี้เริ่มใกล้ความหวังขึ้นทุกทีแล้ว ยอมแล้วจ้า จากใครที่เคยบอกว่า Disneyland มันธรรมดาไม่มีเสียวเลย มาเจออันนี้ก่อนกรี๊ดจนน้ำตาไหลออกมา ไม่รู้เพราะลมแรงหรืออะไร แล้วมันแรงมากอะเนาะ มันดีไหมคุ้มค่ากับสี่สิบนาทีที่รอ นี่ ใครที่มานี่แล้วแบบเป็นสายชอบแบบเสียวๆนิดนึง ต้องเจอเลยตัวนี้ เป็นความเร็วที่แม่งแบบเหนือแสงอะชาร์จหลังแบบห้าสามสองหนึ่งแม่งโกที่แม่งกินไม่ออกอะล้มแม่งตีเข้าปากแตกเลยอะงงไปหมดครับพี่น้อง สวยมันก็สวย ออกแนวแบบว่าเป็นแบบ space space อะพอตอนพอตอนเข้าไปข้างในมันจะมองไม่ค่อยเห็นแล้วมันเป็นมืดๆแล้วก็มีแสง อันนั้นอะไม่น่ากลัวเท่าไหร่ ต้องซ้ำไหม เผื่อมันจะดีขึ้น
ออน
<laughs>
แม่งเจ็บคอเลยว่ะ
เจ็บคอจริง
แม่งดึงแล้วดึงอีก
เดี๋ยวเราไปต่อกัน จะมีซูโทเปียแล้วก็มีอีกอันนึง Pirate of the Caribbean ที่อยากไป โคตรแรงบอกเลยครับ พอออกมาปุ๊บเขาจะมีเตรียมห้องน้ำไว้ให้เรียบร้อยเผื่อใครปวดฉี่ แต่มันก็ไม่ได้แบบถึงกับสูงมากขนาดนั้น ในความเสียวอะคือมันแรงอะมันมันก็เลยเสียวกลัวจะหลุดโลกไง หลุดอวกาศไปเลยอะไรเงี้ย
เครื่องเล่นที่สองที่ห้ามพลาดเลยนะคะ ก็คือเครื่อง Pirate of the Caribbean ทุกคน อันนี้มันจะมีความแบบเทคโนโลยีใหม่นะคะ แล้วก็ สาม ดี มาก เป็นเทคโนโลยีที่ยังไม่มี Disneyland อันไหนมีเลยนะคะ เซี่ยงไฮ้มีเป็นอันแรก คล้ายๆกับซูโทเปีย แต่ว่า story ก็จะต่างกันทุกคน มันเลิศมาก
ทุกคนตอนนี้ก็มาถึงที่ซูโทเปียกันแล้วนะคะ ว่ามีเราแค่คนเดียว <laughs> เพราะว่าคนอื่นไปนั่งพักหมดแล้ว นี่ ซูโทเปียแบบน่ารักมาก และดูมีสีสันดีนะคะ เราก็จะไปเล่นอันที่ต่อแถวนานสุดก่อน อันที่ห้าสิบนาที โหคนอย่างฉ่ำ คนเยอะมาก แถวยาวฉ่ำ เดี๋ยวเราต้องมารอดูพลุกันตอนสามทุ่มด้วย ก็ไม่เป็นไร ต่อต่อไปก่อน หลับหลับไปก่อน เดี๋ยวมันก็ถึงเอง ตอนนี้อากาศหนาวแล้วอะทุกคน มันเริ่มไม่ค่อยมีแดดแล้วอะรอไปห้าสิบนาที
市长办公室欢迎你们加入动物城警局。无论你是大是小，是食肉动物还是食草动物，欢迎来到这个团队。现在。
ตอนนี้เราเข้ามาอยู่ในโลกของซูโทเปียแล้ว
就没有死，难道不成？
祸不单行啊！一颗主体。
刘局长，我们知道坏绵羊在哪儿了。
ทุกคนซูโทเปียดีจริง ต้องมาเลย มันแบบ มันแบบมีความแบบว่า สามดี อ่ะ เหมือนเราเข้าไปอยู่ในโลกของการ์ตูนจริงๆแล้วอ่ะตอนเนี้ย <laughs> แต่คือแบบมันทำยังไงไม่รู้อ่ะ แต่มันดู สามดี มากๆ คนถ่ายรูปแบบบรึมมาก สวยอ่ะ ตอนนี้ก็เหมือนจะแบบว่าครบที่อยากไปละสามอัน คร่าวๆ แล้วตรงนี้คือคนถ่ายเยอะมากอะ กับ <laughs> เสาไฟฟ้าตรงนี้ ส่วนเรามาคนเดียวแล้วก็ ยังไม่ถ่ายลังกังเลย เดี๋ยวไปหาที่ช่องแล้วนั่งพักก่อน แล้วก็ค่อยดูว่าเราจะไปตรงไหนต่อ เพราะว่าอันอื่นน่ะ มันไม่ค่อยแบบ ไม่ค่อยมีแบบรอนานเท่าไหร่ เออ ก็คือแบบรอแบบห้านาทีสิบห้านาทีอะไรเงี้ย ก็ได้เล่นแล้ว
我是小熊维尼，为了安全起见，养下留神。
เขาบอกว่าเดี๋ยวจะมีงานที่ต้นไม้อีกสิบนาทีให้เรารอก่อน ตอนแรกเราว่าจะไปรอที่สตาร์บัคเพราะว่าทุกคนไปรอที่สตาร์บัคกันหมดแล้ว ก็คือแบบมันต้องเดินออกไปอ่ะ เหมือนออกไปเลยอ่ะ อีกห้าร้อยเมตร คือเราต้องรออีกแบบหลายชั่วโมงไงกว่าแบบมันจะสามทุ่มเหมือนทุกคนนึกออกไหม ถ้าเรานั่งรอตรงนี้ก็จะแบบหนาวอยู่อ่ะ
各位亲爱的游客，傍晚好！在夕阳西下，黄。
เขาบอกให้มาดูตรงนี้
คนเข้ามาดูพลุตอนเย็นอีกรอบนึงนะคะ เมื่อกี้ออกมากินข้าวมาแล้ว มันมีมันมีร้านอาหารอยู่ข้างนอกด้วยนะที่เซี่ยงไฮ้อ่ะ นั่นแหละ
谢谢。Illuminate will begin in
วันนี้มีพลุตอนสามทุ่มสิบห้านะคะ เราก็เข้ามาแบบพอดีพอดี
In consideration of your safety and the safety of other guests.
每个人的心中都有一束光，可以点亮我们的梦想，照亮我们的前。是光让我们今夜孤独，是光引领我们向前。而你。